านการณ์แบบนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกเหงาเหงาซึมซึมงึมงึมงำงำ
อืม งึมงึมงำงำนี่ยังไง
ยังไงคะ
มันเป็นอาการแบบไม่สดชื่น
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะพรึมพรึมกับคณะหมอลำหมาแหงนบันเทิงศิลป์
โอกาสได้ครับส่งมอบความสุขด้านหน้าเวที ให้กับนางเอกสาวผู้นำทีมงาน
ไอเป็นคนตาหัก อย่ามาเอิ้นว่าบักที่เดือเห็นไอเป็นคนเซอแต่ก็หักเธออย่างจริงใจ
ทำให้ฉันละเมอเจ้ามองกันทำให้ฉันรักเธอ ไม่รู้เราเออว่าในตาเธอมีอะไร
โอ้
โอ้โห
เต้นหน้าฮ้านกันเต็มเลย
ค่ะ
นี่
เรียกว่า
นี่ถอยหลังถอยหลังเออ
นี่ นี่สิถึงจะเรียกว่า dog cafe ของจริง
<laughs> ยังไงคุณ
อะไรด็อกคาเฟ่ของคุณ
อ้าวก็เนี่ยผู้ใช้บริการก็คือเหล่าบรรดา dog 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 ทั้งนั้นเลย
มาที่คาเฟ่แห่งนี้
ใช่
โอ้โห
อ๋อ เป็นการ entertain สุนัข
ใช่
กลัวสุนัขเหงา
แล้วคุณดูสิ
ค่ะ
คนดูเป็นใครไม่ใช่คน
สุนัข
อย่าเรียกว่าคนสิ
ค่ะ
ไม่ใช่คน
ผู้ชมผู้ชม
เออ
เออผู้ชมเป็นสุนัข
เป็นการ entertain สุนัขไง ในช่วงสถานการณ์โควิดสุนัขจะมีความเครียด
แล้วสุนัขชอบมาก
ชอบมากเนี่ยเดินถอยหลังคุณดูเดินถอยหลัง
นี่นี่ก็คงจะแบบจะให้ทิปเหรอหรือยังไง
หรือจะขอจับมือเออ
เออให้ติ๊บให้ติ๊บนี่ถ้าตีลังกาม้วนหลังได้ทำแล้ว
ใช่ไหมคะแล้วดูแต่ละตัวชอบนะกระดิกหางดิกดิกดิกเลยนะถ้าเต้นได้ด้วยคงจะเต้นไปแล้ว
มันมาก ใช่ ใช่
โอ้โหอ้าวคุณผู้ชมค่ะคุณพี่คนนี้เป็นใครต้องแนะนำหมอลำหน่อยนะอย่าไป
ดี
ค่ะ
ดูแต่น้องหมาอย่างเดียว คุณพี่คนนี้คือพี่นิรุตอดทนนะคะหรือเราจะเรียกว่าพี่ซาไกค่ะอยู่ที่บ้านคำโคนสว่างอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย
ค่ะ
อ่า
อ่า
ไม่ได้เอาคลิปนี้มาให้ดูอย่างเดียวว่าพี่เขาโชว์ได้สนุกสนานลีลาเด็ดขาดขนาดไหนแต่เรายังมีคลิปสุดพิเศษที่พี่ซาไกทักทายพวกเราด้วยค่
อ่า
เย
ะ
้
เฮ้ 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 สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการตลอดข่าวทางไทยรัฐทีวี กราบสวัสดีพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสามท่านด้วยนะครับ ผมเป็นตลก มาจากเมืองพัทยานะฮะพอดีเกิดโควิดระบาดหนัก ก็เลยย้ายครอบครัว มาอยู่ที่บ้าน ที่มาของคลิปคือไม่ได้ไปไหนว่างๆก็เลยอัดคลิปกับ เอฟ ซี น้องๆหมานะฮะ ลง TikTok นะครับชื่อวงหมาแหงนบันเทิงศิลป์ก็เป็น เอฟ ซี ตั้งให้ทาง TikTok นะครับขอบคุณทีมงานตลอดข่าวนะครับ ขอให้แฟนๆมีแต่ความสุขความร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า จงหายไป ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณ
โอ
ข้อบคุณคุณพี่เช่นเดียวกันนะครับที่ทักทายพวกเรารวมไปถึงแฟนๆรายการตลอดข่าวด้วย
ใช่แล้วค่ะ
จ้า
ค่ะพี่ซาไกนี่โอ้โหนะฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แสดงอยู่ในสถานบันเทิงชื่อดังที่พัทยาในนามตลกซาไกซุปเปอร์โชว์
โอ้ เอา
แต่ช่วงนี้โชว์กันไม่ได้ไง
ค่ะ
ก็เลยต้องโชว์ให้
ก็ โชว์ให้น้องหมาดูไปก่อนแต่ก็มีการถ่ายคลิปลง
<laughs>
ติ๊กต็อก
เออ
ใครที่สนใจดูแล้วโอ้ยอยากจะเชิญมาโชว์ที่บ้านแล้วก็อ้าว
จ้า
เออ
ให้เบอร์โทรกันตรงนี้
ค่ะ
ครับ
เข้าไปใน Facebook ก็ได้ตลกซาไก่ซุปเปอร์โชว์หรือว่าโทรเข้าไปนะคะศูนย์
เออ
แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า ห้า สี่ สาม เดี๋ยวนี้
เข้าใจ
การโชว์ไม่จำเป็นจะต้องแบบมาต้องต้องเจอกันละ
เออ
บางทีโชว์ทำเป็นคลิปก็ได้
ออนไลน์นะ
เออ
ก็จ้างงานผ่านคลิปก็ได้เออลองดู
เอาก็ว่าไป ผมเพิ่งเข้าใจคำว่าหมาแหงนก็วันเนี้ย
เออเนี่ยหมาแงนดู
คุณลองแหงนขึ้นดูสิคะเนี่ยอาการหมาแหงนอย่างเงี้ยเลย